วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาเมนูขนมหวานอย่างบัวลอยไข่หวานมาฝากกันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายเพิ่งนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเผื่อนำไปทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะบอกเทคนิคในการทำยังไง ไม่ให้แป้งบัวลอยอืดพองหรือดูดน้ำกะทิ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะตักแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปในฟักทองนึ่ง เราจะทำตัวแป้งฟักทองกันค่ะ นวดแป้งกับฟักทองให้เข้ากันก่อนจากนั้นก็เติมกะทิแล้วก็นวด ใช้เวลาในการนวดนานหน่อยนะคะ นวดจนเนื้อแป้งเนียน แป้งจะได้ไม่แข็ง แป้งฟักทองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งอัญชันกันค่ะ ใส่น้ำอัญชันลงไปในแป้งข้าวเหนียว นวดจนเนื้อแป้งเนียน อันนี้ก็จะเป็นตัวแป้งแครอท ใส่น้ำแครอทนะคะ ลงไปในแป้งข้าวเหนียว แล้วก็นวดจนตัวแป้งเนียน ส่วนใบเตยก็วิธีการทำอัตราส่วนเหมือนกันเลย แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาขึ้นรูปเป็นตัวบัวลอยกันค่ะ หยิบแป้งแล้วก็คลึงแป้งให้กลมนะคะ จากนั้นนะคะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเม็ดบัวลอยติดกัน เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำเชื่อม มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย ใบเตย ใส่น้ำเปล่าลงไป นำไปตั้งไฟให้เดือด พอเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตัวไข่หวานกันก่อน ใช้ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้ ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็นำแป้งนะคะ ลงไปต้มต่อในน้ำเชื่อม แล้วก็คนแม่มันติดกันต้มจนมันเดือด แล้วก็แป้งลอยขึ้นมาด้านบนให้จับเวลา สิบ นาทีจนตัวแป้งสุก การเอาแป้งบัวลอยนะคะ ไปต้มในน้ำเชื่อมจะช่วยทำให้แป้งของเราไม่อืดไม่พองไม่ดูดน้ำกะทิ แป้งของเราก็เสร็จแล้ว ไข่หวานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาแป้งบัวลอยแช่ไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาทำตัวกะทิกันค่ะ มีกะทิแล้วก็เติมน้ำมะพร้าวลงไป ตามด้วยเกลือจากนั้นก็นำไปตั้งไฟนะคะ เราจะต้มแค่มันร้อนไม่ต้องให้เดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิแตกมันได้ แป้งบัวลอยก็เสร็จแล้วนะคะ ตักแป้งบัวลอยพร้อมกับน้ำเชื่อมใส่ลงไปตามด้วยข้าวโพด เผือกนึ่ง ฟักทองนึ่ง แล้วก็มะพร้าวอ่อน เอาตามที่ชอบใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็เอาไข่หวานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยพร้อมทานกันค่ะตัวกะทินะคะ หวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ตัวแป้งมีความนุ่มไม่แข็งกระด้าง ใส่ไข่หวานลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ตัวไข่หวานนะคะ เพิ่งจะทำแบบไม่ต้องให้มันสุกมาก ให้ไข่เยิ้มๆแบบนี้จะดูน่าทานมากๆเลยนะคะ เวลาเราทำขายนะคะ เราก็เอาตัวแป้งบัวลอยแช่ไว้ในน้ำเชื่อม แล้วก็เอากะทิแยกไว้ต่างหาก เวลาลูกค้าสั่งค่อยตักใส่ถุงรวมกัน เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ